สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะพบกับรู้กฎหมายง่ายนิดเดียวค่ะ ดิฉันพานิชาปนัยเวศดำเนินรายการนะคะ วันนี้หัวข้อกฎหมายค่ะ เกี่ยวกับกฎหมายกับการลดคาร์บอนเครดิตทางทะเลค่ะ เรื่องนี้นะคะเราจะได้รับฟังจากดร.ณัชชาสุขาวัฒนกุล อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ณัชชาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพนิชาและท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ เรื่องนี้ที่อาจารย์ได้เลือกมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ค่ะ ก่อนเข้าเรื่องของกฎหมาย อยากให้อาจารย์ณัชชาค่ะ เล่ารายละเอียดของตัวคาร์บอนเครดิตให้ฟังกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยเขาคืออะไร แล้วตอนนี้มีการทำความเข้าใจเกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ อาจารย์เชิญค่ะ
โอเคค่ะ ยินดีค่ะนะคะคุณผู้ฟัง ในส่วนของคาร์บอนเครดิตนะคะจริงๆแล้วมันเป็นเทรนด์ใหม่ในช่วงนี้นะคะทั้งจริงๆไม่ว่าทางในวงการกฎหมายนะคะหรือว่าวงการธุรกิจนะคะวงการอุตสาหกรรมหรือการท่องเที่ยวก็ตามเราจะได้ยินการหยิบยกนะคะนิยามของเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรณรงค์นะคะการอนุรักษ์หรือว่าการใช้เป็นสื่อโปรโมทนะคะความCSR นะคะความ คำนึงถึงสังคมนะคะของแต่ละองค์กรในแต่ละภาคส่วนนะคะจริงๆแล้วตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะคะทำความเข้าใจกันง่ายๆเลยเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อมโยงนะคะคล้ายๆกับถ้าคุณผู้ฟังนึกถึงความเป็น mind mapping นะคะหรือว่าความเกี่ยวโยงกันก็จะต้องนึกถึงการปล่อย ก๊าซเรือนกระจกนะคะหรือว่าภาวะ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change นะคะ
ค่ะ
คาร์บอนเครดิตเนี่ยก็เป็นนิยามศัพท์ใหม่ตัวหนึ่งนะคะก็คือระดับของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะรวมถึงตัวก๊าซอื่นๆด้วยนะคะที่มีการ ปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศซึ่งส่งผลให้มันเกิดผลกระทบต่อเรื่องของภาวะเรือนกระจกนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั่นเองอย่างที่ตอนนี้หลายๆท่านก็ ทราบกันดีอยู่แล้วรู้จักกันดีอยู่แล้วถึงพวกประเด็นนะคะทางเรื่องสิ่งแวดล้อมประเภทนี้นะคะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยคำนิยามนะคะหรือว่าการทำความรู้จักกับตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงนะคะในแง่มุมของ สิ่งที่มีการซึมซับนะคะเราเรียกว่าคล้ายๆกับ
ค่ะ
carbon footprint นะคะหรือว่า ปริมาณคาร์บอนที่ มหาสมุทรนะคะทางทะเลหรือว่าแหล่งน้ำเนี่ยดูดซับเอาไว้นะคะโดยที่เราอ้างอิงจากกิจกรรมทางทะเลนั่นเองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาโฟกัสที่ กิจกรรมทางทะเลในประเทศไทยนั่นเองค่ะคุณพนิชาคุณผู้ฟังคะ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะ ที่จริงๆอาจารย์บอกว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะคะ มันก็จริงๆแล้วความรู้เรื่องนี้เนี่ยมันก็มีมา
ถูกต้องค่ะ
นานแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเทรนด์ที่มีการตระหนักกันเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะวงการอุตสาหกรรม การประกอบการต่างๆ การอนุรักษ์ หรือว่า CSR ขององค์กรต่างๆด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะก็ จริงๆต้องอธิบายนะคะเมื่อกี้คุณพนิชาพูดถึง การที่จะเชื่อมโยงนะคะเข้าไปสู่ เรื่องราวของกฎหมายนะคะที่เราจะผลักดันหรือว่ากฎหมายที่ในขณะนี้มันมีการกำกับ นะคะมีการดูแล ในเรื่องพวกนี้ก่อนนะคะแต่ว่าต้องเรียนคุณพนิชากับคุณผู้ฟังก่อนนะคะว่า เรื่องของคาร์บอนเครดิตหรือว่า blue carbon นะคะเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องขออนุญาตเล่าย้อนให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะคะว่า จริงๆองค์กรในระดับโลกอาทิเช่นนะคะ World Bank นะคะหรือว่ากลุ่ม ผู้ขั้วอำนาจทางการเงินต่างๆเช่น IMF เนี่ยนะคะเขา
ค่ะ
ผลิตนโยบายนะสร้างสรรค์นโยบายแล้วก็โปรโมทเรื่องของความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจทางทะเลนะคะหรือว่าการแสวงหาผลประโยชน์และรายได้นะคะจากการประกอบกิจกรรมกิจการอะไรก็แล้วแต่ในท้องทะเลนะคะแต่ว่า ในภาวะของสังคมอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็มองว่าแน่นอนเช่นเดียวกันกับทางบกนะคะเราสร้างความมั่งคั่งนะความมั่นคงแล้วก็การบริหารจัดการการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจแต่ว่า ผลกระทบ นะคะทางสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะว่า เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ climate change หรือว่าเรื่องพวกก๊าซเรือนกระจกต่างๆเนี่ยมันเป็นประเด็นในสังคมที่เราจะลืมจะไม่ได้ดังนั้นเนี่ยมันเลยมีการโปรโมทแนวนโยบายเนี่ยตีคู่กันมาเราจึงเลือกเรียกเรื่องนี้นะคะที่ มีที่มาจากนโยบายแล้วก็หลัก นะคะหลักคิดนะคะทางเศรษฐกิจเรื่อง Blue Economy หรือหลักเศรษฐกิจสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยธนาคาร โลกเนี่ยนะคะก็คือ World Bank แล้วก็กลุ่มพวก IMF อะไรต่างๆพวกนี้นะคิดกันออกมาแล้วก็บอกว่าโอเค เราต้องนอกเหนือจากการส่งเสริมเศรษฐกิจสีน้ำเงินหรือ Blue Economy เราต้องมีมาตรการนะคะไม่ว่าทาง policy นะคะทางนโยบายหรือทาง law ก็คือทางกฎหมายเนี่ยออกมาควบคู่กันเพื่อควบคุมตัว Blue Carbon ที่มหาสมุทรและทะเลและแหล่งน้ำเนี่ยจะดูดซับเอาไว้ด้วยเพราะอีกหน่อยมันก็จะกลายไปเป็นผลพวงผลกระทบในเรื่องของ climate change แล้วก็ การเป็นเขาเรียกว่า ก๊าซปฏิกิริยานะคะภาวะเรือนกระจกนั่นเองนะคะเราเลยต้อง มีตัวมาตรการเนี่ยแล้วก็นโยบายการส่งเสริมต่างๆเพื่อควบคุมเรื่องของ Blue Carbon ด้วยนั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วเรื่องนี้ค่ะเขามีตัวปัญหาอะไรบ้างไหมคะหรือว่าอุปสรรคค่ะเกี่ยวกับตัวกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคาร์บอนเครดิตค่ะ
โอเค เรื่องนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ประเด็นปัญหายิบย่อยนะคะ
ค่ะ
เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าเนื่องจากพอหัวเรื่องที่เราอภิปรายนะเราชวนคุณผู้ฟังและคุณพานิชาพูดคุยกันในวันนี้นะคะเราจั่วหัวมาว่าเป็นคาร์บอนเครดิตจากกิจกรรมทางทะเลนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านนะคุณพานิชาเองเนี่ยทราบดีอย่างทะเลใต้ของเราเนี่ย
ค่ะ
นะคะทั้งสองฝั่งอันดามันอ่าวไทยเนี่ยไม่ว่าจะไล่ไปตั้งแต่สงขลาไปจรดฝั่งทางภูเก็ตพังงาก็ดีเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
มันมีกิจกรรมทางทะเลหลายประเภทมากเลย
โอ้โฮเยอะมากค่ะ
ที่เกิดขึ้นนะคะถูกต้องเลยนะคะถูกต้องไม่ว่าจะเป็นท่าเรือถูกไหมคะงานเรื่องของท่าเรืองานเรื่องของการ
ค่ะ อา
ขนส่งทางทะเลนะชิปปิ้งนะคะขนส่งสินค้าต่างๆนะคะงาน ท่าเรือรับส่งคนนะคะปากบารานะคะหรือว่าอื่นๆนะ จากจังหวัดต่างๆก็ดีสตูล นะคะหรือทางภูเก็ตทางอะไรมีหมดนะคะมีอะไรอีกมีการท่องเที่ยว
อืม
นะคะมีเรื่องการท่องเที่ยวทางทะเลนะคะนอกจากนั้นมีเรื่องของประมง นะคะมีเรื่องประมงดังนั้นประเทศไทยของเราเนี่ยมันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากด้วยตัวทรัพยากรที่ยืนพื้นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะทำให้มันเอื้อมากเลยต่อกิจกรรมทางทะเลทุกประเภทที่เกิดขึ้นในโลกสามารถมารวมอยู่ที่ประเทศไทยได้ทั้งหมดดังนั้นความเสี่ยงนะคะในการที่ เราจะ ปล่อยตัวคาร์บอนเครดิตนะสร้าง carbon footprint blue carbon เรียกว่า blue carbon เพราะว่าเป็นคาร์บอนเครดิตที่มาจากกิจกรรมทางทะเลตัว blue carbon footprint พวกนี้นะคะออกมาได้มากมายเช่นเดียวกันกับเม็ดเงินทางเศรษฐกิจที่ มันมาจากกิจกรรมทางทะเลที่เกิดขึ้นในทะเลใต้ของไทยเรานะคะเชื่อว่าอันนี้คุณผู้ฟังหลายท่านทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักกับกระบวนการเรื่องพวกนี้มาพอสมควรแล้วนะคะทีนี้
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าเนื่องจากกิจกรรม นะคะทางทะเลนี่มันหลากหลายมากนะคะแล้วก็ blue carbon ถูกปล่อยออกมาถูก create สร้างออกมาได้จากหลากหลายช่องทางมากดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอกิจกรรมทางทะเลหลากหลายเนี่ยนะองค์กรแล้วก็หน่วยงานรวมถึงตัวเล่มกฎหมายนะกฎหมายแต่ละฉบับเองนะคะที่เข้ามาควบคุมยังไม่ต้องพูดถึงควบคุมการปล่อยคาร์บอน blue carbon นะเอาเฉพาะควบคุมกิจกรรมทางทะเลเหล่านี้เนี่ย คุณผู้ฟังก็จะเห็นว่ามันมีหลากหลาย ฉบับมากๆเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ในแง่ของการท่องเที่ยวเรามีพรบมัคคุเทศก์เรามีพรบที่ควบคุมเรื่องการท่องเที่ยวมีพรบควบคุมจำนวนปริมาณและการเข้ามานะคะไปถึงนู่นเลยศุลกากรอีกที่ควบแล้วก็ด่านตรวจกรมศุลต่างๆที่ควบคุมคนสินค้าและบริการที่ผ่านเข้าออกเพื่อการท่องเที่ยวนะคะในแง่ของประมงเรามีเรื่องของพรบเครื่องมือประมงพรบการเดินเรือประมงพรบกิจกรรมประมงต่างๆรวมถึงประกาศกระทรวงกฎระเบียบต่างๆยิบย่อยนะคะในด้านของ
อา อืม ค่ะ
พื้นที่ทางทะเลเรามีพรบกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งใช่ไหมคะเรามี บทบัญญัติของทางทหารเรือเองก็ช่วยเข้ามาดูแลในส่วนนี้ด้วย
อืม
นะคะเรามี ในแง่อะไรอีกเรื่องของการท่าเรือเราก็มีการท่าเรือนะคะแล้วก็มีหน่วยงานอบตอบจท้องถิ่นต่างๆที่เข้ามาดูแลให้นะคะปากเมงเอยทางที่ตรังเองนะคะหรือว่า สตูลปากวารานะคะมีอีกหลายๆข้อกำหนดนะรวมถึงการเดินเรือเราก็มีพรบเดินเรือมีพรบ ในเรื่องของพวกกฎหมายพาณิชย์นาวีการชิปปิ้งต่างๆนะคะดังนั้น มันยากนะคะมันค่อนข้างยากสำหรับ
อืม
รัฐสำหรับประเทศไทยเราเองเนี่ยในสเกลโดยภาพรวม รวมถึง หน่วยงานย่อยนะคะที่ควบคุมกำกับดูแลกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยทั้ง 5-6 กิจกรรมที่เราพูดคุยกันมาในวันนี้นะคะเขาก็มีความยากลำบากนะคะในการที่จะ เพิ่มหรือว่า create สร้างสรรค์กฎหมายออกมาอีกสักมาตราหนึ่งหรือการแก้ไขกฎหมายต่างๆให้มันเอื้อต่อนโยบายนะคะแล้วก็ แนวทางปฏิบัติเนี่ยสากลเนี่ยนะคะที่จะช่วยควบคุมเรื่องบลูคาร์บอนหรือว่า ปริมาณ คาร์บอนเครดิตนะคะที่จะออกมานั่นเองดังนั้นเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าที่กล่าวอารัมภบทมาเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะเป็นเบื้องต้นของปัญหาข้อแรกๆเลยนะคะในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะคะเพื่อควบคุมการผลิตคาร์บอนเครดิตออกมานะคะนั่นก็คือความหลากหลายของกิจกรรมความหลากหลายขององค์กร
อืม
นะคะข้อที่2ก็คือต่อยอดจากข้อแรก ในต่างประเทศเนี่ยในหลายประเทศนะคะ เขาหลากหลายก็จริงแต่ว่ามันมีการบูรณาการถูกไหมคะมีการบูรณาการมีการให้ความร่วมมือ
อืม
หาความเชื่อมโยงคือว่ากิจกรรมทางทะเลทั้ง6แบบเนี่ยนะคะ มันมีความเกี่ยวพันกันยังไงเกี่ยวพันในแง่สิ่งแวดล้อมเกี่ยวพันในแง่ของการเข้าใช้พื้นที่ใช่ไหมคะเกี่ยวพันในแง่ของผลประโยชน์ชาติตัวเม็ดเงินที่ได้รับเพราะฉะนั้นเขาจะมีการร่วมมือกันนะคะ
ค่ะ
เป็นกฎหมายร่วมกันออกมาสักฉบับนะคะสัก2ฉบับนะคะหรือว่าเป็นกฎหมาย ออกมาเพื่อให้มันมีทางแนวทางปฏิบัติควบคุมตัวพื้นที่ก็ได้นะจำกัดแล้วก็ list กิจกรรมนะคะ list วิธีการทำยังไงให้ กิจกรรม สักกลุ่ม 2-3 กลุ่มเนี่ยมันมีความ ลดการปล่อยนะ ก๊าซเรือนกระจกหรือว่าพวกกลุ่มคาร์บอนเครดิตเนี่ยออกมา
ค่ะ
นั่นเอง นะคะก็ ส่วนพวกนี้เนี่ย ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยก็เริ่มมีการขับเคลื่อนเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ไปถึงจุดที่ทำงานขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขนาดนั้นนะคะอาจจะเป็นในระยะของการเริ่มต้นที่ยังต้องอาศัย role model แม่แบบนะคะการศึกษาเอาเข้ามาปรับกับกฎหมายไทยเรา ในอีกระยะหนึ่งเลยแหละนะคะคิดว่าน่าจะอีกระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงปัญหาในข้อที่3ของการบังคับใช้กฎหมายก็คือ
ค่ะ
คุณพนิชาและท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่านะคะ กิจกรรมพวกนี้มันเป็นกิจกรรมที่พยายามจะขับเคลื่อนนะคะเศรษฐกิจไปข้างหน้าด้วยการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ทางทะเลแต่ ในอีกแง่นึงเนี่ย ถ้ากิจกรรมพวกนี้มันถูกจำกัดนะคะหรือถูกอาจจะเขาเรียกว่า ให้ในแต่ละวันนะขับเคลื่อนได้น้อยลงหน่อยลดปริมาณลงหน่อยลดปริมาณการจับลดปริมาณการขนส่งลดปริมาณการใช้ท่าเรือลดปริมาณของนักท่องเที่ยวขึ้นสู่ชายฝั่งลงหน่อยแน่นอนค่ะมันมีผลกระทบต่อเม็ดเงินในเชิงของการสร้าง
อืม อืม
รายได้ให้ผู้ประกอบการและตัวรัฐเองนะคะเพียงแต่อาจารย์มองว่าแน่นอนในระยะยาวตอนนี้ทุกคนอยากได้เงินเร็วแน่นอนเราเข้าใจตรงนี้นะคะแต่ว่า
จริงค่ะ อืม
เราต้องมองอาจารย์อยากจะเชิญชวนให้เรามองในระยะยาวมากกว่าว่าตอนนี้
อา
เหมือนเราทานยาลดความอ้วนนะคะคือมันผอมลงตอนนี้แต่ในระยะยาวเนี่ยในเรื่องของสุขภาพมันไม่ดีแน่นอนนะคะแล้วก็ประสิทธิผลที่เกิดขึ้นมันไม่ดีหรอกเช่นเดียวกันนะคะเรื่องคาร์บอนเครดิตตอนนี้มันไม่มีใครเห็น
อาค่ะ ค่ะ
นะ ถูกไหมตอนนี้เรื่องคาร์บอนเครดิตเรื่องก๊าซเรือนกระจกนะคะเรื่องผลกระทบ climate change เนี่ยนะคะมันไม่ได้เห็นเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเร็วแล้วนะคะแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้เห็นผลนะคะในการแก้ไขอ่ะรวดเร็วขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่ามันต้องค่อยๆทำสะสมลดลงไปนะเรื่องการใช้ปล่อยน้ำมันปล่อยขยะลงทะเลใช่ไหมคะเรื่องของโรงแรมผู้ประกอบการการท่องเที่ยวริมชายฝั่งท่องเที่ยวทางทะเลต้องช่วยกันจำกัดปริมาณนักท่องเที่ยวลงสักหน่อยขยะมันก็จะลดลงการบ่มเพาะของก๊าซเรือนกระจกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะลดลงได้ในระยะยาวใช่ไหมคะแต่
ค่ะ
ปัญหาในข้อที่3เนี่ยก็คือว่าคนในช่วงนี้เรายิ่งมันมีภาวะอื่นๆอีกหลายอย่างที่มันส่งผลให้คนอยากจะได้เงินแล้วอะตอนนี้ผู้ประกอบการอยากจะทำให้ได้มากๆที่สุดเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีวิกฤตหรือมีอะไรเข้ามาอีกนะคะตรงนี้มันก็เป็นปัจจัยที่เข้ามานะคะซึ่ง
อืม
<coughs> ควบคุมได้แต่อาจจะ
ค่ะ
ควบคุมได้ยากสักหน่อยนะคะเพราะว่าเข้าใจทุกคนอยากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วอะตอนนี้แล้วก็กลัวว่าในอนาคตมันไม่แน่ว่าจะมีภาวะวิกฤตอะไรเข้ามาอีกถูกไหมคะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นอุปสรรคข้อที่3นะคะต่อการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องนี้ถ้ามันออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆนะคะก็ตามหรือว่าออกมาในรูปแบบของ
อา
การขับเคลื่อนกฎหมายในรูปแบบอื่นก็ตามคนก็คงคิดแหละนะคะว่า พวก green เขาเรียกว่า green tourism นะคะหรือว่า เรื่องของgreen activity นะคะในกิจกรรมทางทะเลเนี่ยนะคะหรือว่า eco เขาเรียกว่า eco นะคะ Eco Maritime Activity เนี่ยหรือว่าอะไรที่เป็น Eco Friendly เนี่ยสำหรับท้องทะเลเนี่ยนะคะมันก็ดูจะขัดกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้ง
ค่ะ
56 รูปแบบทางทะเลสักนิดหนึ่งนะแต่ว่าเราต้องช่วยกันนะคะเพื่อทำให้
อืม
มาตรการทางกฎหมายพวกนี้มันบังคับใช้ได้นะคนไม่ว่าจะเป็นผู้รับบริการนักท่องเที่ยวนะคะคนใช้บริการขนส่งคนผู้ประกอบการประมงนะคะผู้ประกอบการท่าเรือต่างๆทุกๆคนเนี่ย ยอมเป็นที่ยอมรับสำหรับกฎหมายแล้วก็การบังคับใช้พวกนี้ได้นะคะโดยที่เห็นค่าเห็นความสำคัญของเรื่องBlue
ค่ะ
Carbon เนี่ยนะคะหรือว่าการปล่อย พวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เรือนกระจกอะไรต่างๆเนี่ยออกมาจากกิจกรรมทางทะเลและอาจารย์มองว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ เหมือนมีความ เห็นภาพได้ชัดเจนเนื่องด้วยว่าเพราะว่าถ้าเราไปพูดเรื่องนี้
ค่ะ อืม
กับพื้นที่ในภาคอื่น
ค่ะ
เช่น ทางตะวันตกทางภาคเหนือทางอีสานเขาก็จะไม่เห็นภาพใช่ไหมคะคือทางนั้นเขาก็
อืม
เรื่องของคาร์บอนเครดิตในเรื่องการเผาป่าเผาหญ้าเรื่องของ
ค่ะ
ความแห้งแล้งในทุ่งนาทุ่งหญ้าต่างๆอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่าภาคใต้เนี่ยจริงๆชาวใต้เราเองเนี่ยนะคุณผู้ฟังเองเนี่ยน่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนมากๆเลยเพราะว่าเราวนเวียนชีวิตวิถีชีวิตเราเนี่ยมันอยู่กับกิจกรรมทางทะเลทั้ง6ประเภทนี้แหละแล้วทุกคนจริงๆทราบดีอยู่กับใจของเราเองอยู่แล้วว่ามันส่งผลเนี่ยนะคะในระยะยาวทุกวันนี้ชาวประมงออกเรือไปไม่เห็นหรอกว่าอากาศมันร้อนขึ้นยังไงหรือว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะมีความผันผวนทางอุณหภูมิทางสภาพภูมิอากาศยังไงนะคะแต่ว่า
อืม
ในระยะที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเราก็จะได้เห็นบ้างจากผลพวงที่มันสะสมมาจาก20 ปีก่อนแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันนะคะผลักดันมันก็เหมือนมาตรการหรือว่านโยบายทางสุขภาพหรือทางอะไรพวกนี้ค่ะเหมือนเลิกบุหรี่หรือเหมือนการ
ค่ะ อืม
ควบคุมน้ำหนักอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปนะคะมันต้องช่วยกันผลักดันนะอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องนึงก็ได้นะคะอย่างของ
ค่ะ
ทางประเทศญี่ปุ่นเองนะคะอาจารย์เคย เล่าให้คุณผู้ฟังฟังครั้งหนึ่งละนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไอ้พวกนี้นะเขาแทบจะไม่ต้องกฎหมายนะมีอยู่มีตั้งเอาไว้เป็นกฎหมายในระดับชาตินะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นประเทศญี่ปุ่นเองเขาจะค่อนข้างแบ่งเป็นเกาะแก่งเป็นพื้นที่เป็นภูมิภาคเยอะนะคะในแต่ละภูมิภาคของเขาเนี่ยจะมีกฎหมายนะคะที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่ควบคุมเรื่องผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมนะคะกฎหมายที่ควบคุมเรื่องการท่องเที่ยวควบคุมการจับปลาอย่างญี่ปุ่นนี่ก็จับปลาเยอะนะคะท่าเรือเยอะอะไรว่ากันไป
ค่ะ
แต่ว่าเขาแทบจะไม่ต้องให้มันไปสู่กระบวนการที่มีการฟ้องร้องนะคะหรือกระบวนการทางกฎหมายปกครองที่ออกมาเรียกร้องหรือทำให้ต้องมีการชดใช้หรือรับผิดต่อกันนั่นเป็นเพราะว่า คนน่าจะเป็นคนในชุมชนนะคะนักท่องเที่ยว กลุ่มผู้ประกอบการในกิจกรรมทางทะเลประเภทต่างๆของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าได้รับการปลูกฝังมาแล้วอะนะคะว่าโอเคในชุมชนพื้นที่ภูมิภาคเองเขาจะช่วยกัน นะคะเอากรอบของกฎหมายเนี่ยตั้งไว้เท่านั้นเองและช่วยกันขับเคลื่อน ให้มันสามารถที่จะเป็นไปอย่างนั้นได้ ถ้าไม่เป็นถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งนะคะหรือผู้ประกอบการนะคะถือว่าเป็นกลุ่มของนักท่องเที่ยวเองก็ตามเนี่ยที่ทำอะไรผิดแผกไปจากที่กรอบของกฎหมายเองเนี่ยในประเทศญี่ปุ่นในภูมิภาคนั้นๆเนี่ยมีการตั้งเอาไว้เนี่ยผลปรากฏว่า เขาจะไม่สามารถอยู่ได้ไม่สามารถประกอบกิจการต่อไปได้ไม่สามารถขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวไม่สามารถขับเคลื่อนเรื่องการประมงต่อไปได้เลยเพราะถือว่าเป็นผู้แปลกแยกไปแล้วก็คือไม่ทำให้กฎหมายเนี่ยมันสัมฤทธิ์ผลด้วยตัวชุมชนหรือตัวภูมิภาคเองซึ่งอาจารย์คาดหวังว่าอยากจะได้เห็นอย่างนั้นบ้างนะคะในกลุ่มผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทางทะเลภาคใต้ของไทยด้านการทำประมงของไทยนะคะด้านการ ดูแลพื้นที่ทางทะเลอนุรักษ์นะคะกรมอุทยานกรม ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ดีนะคะ การท่านะคะเรื่องท่าเรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
อาจารย์เชื่อว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะมันมีจุดเชื่อมโยง ของกันและกันนั่นก็คือผืนน้ำแล้วก็ เขาเรียกว่าสายสัมพันธ์และผลประโยชน์ทางทะเลร่วมกันอยู่แล้วซึ่งทุกคนมันควรจะช่วยขับเคลื่อนนะคะให้เครื่องมือทางกฎหมายเนี่ยมันมีผลขึ้นมาได้เพราะว่าเราจะเห็นว่าบางทีเรามาพูดมาเล่าให้ฟังในรายการอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะดูแบบค่อนข้างที่จะเป็นนามธรรมแต่ตัวอาจารย์เองไม่มองอย่างนั้นเพราะว่าอาจารย์เองมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทุกคนแทบจะสัมผัสทุกคนจะต้องขึ้นเรือกลับบ้าน หมายถึงว่าบางทีข้ามฝั่งไปมาทุกคนยังท่องเที่ยวกันอยู่ใช่ไหมคะทุกคนยัง บริโภคผลิตภัณฑ์จากท้องทะเลอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะ มาแชร์ นะคะเรื่องราวในแง่มุมนี้นะคะที่จริงๆอยู่ในชีวิตประจำวันของเราชาวใต้รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจากด้านนอกด้วยประมาณนี้นะคะที่จะมานำมาแชร์ให้คุณพนิชาแล้วก็คุณผู้ฟังได้รับฟังนะคะเพลินๆกันในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะเพลินมากเลยค่ะแล้วก็เป็นข้อมูลนะคะที่เป็นประโยชน์ให้กับเราทุกคนจริงๆนะคะรวมถึงตัวดิฉันเองด้วยค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะแสดงให้เห็นว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรที่จะต้องมีการตระหนักในเรื่องนี้มากขึ้นนะคะในการควบคุมการผลิตคาร์บอนเครดิตรวมถึงการศึกษาในทุกรูปแบบด้วยนะคะอาจารย์คะในทุกช่องทางเลยที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างความเข้าใจในเรื่องนี้ได้มากขึ้นรวมถึงปัญหาต่างๆในการบังคับใช้กฎหมายอย่างที่อาจารย์ได้เล่ามาในการเรื่องไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ถูกจำกัดนะคะเพื่อขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้มากขึ้นเราก็ต้องมีการแก้ปัญหากันต่อไปเหมือนอย่างเรื่องกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเองเนี่ยประเทศไทยเราเองก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวหลากหลายพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะหากว่ามีการ
ค่ะ
ถูกจำกัดขึ้นมา ผู้ประกอบการเองก็ต้องมีการศึกษาแล้วก็มีการหาทางออก เพื่อที่เราจะได้พึ่งพาธรรมชาติได้ในระยะยาวด้วยนะคะ จริงๆแล้วในท้ายรายการนี้อยากจะให้อาจารย์เนี่ยทิ้งท้ายกันในเรื่องของคาร์บอนเครดิต เพราะว่าเป็นการเน้นย้ำกันในเรื่องของการดำรงชีวิตที่ต้องควบคู่ไปกับเรื่องนี้ แต่ว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยอาจารย์เน้นย้ำมาทุกเรื่องเลยนะคะ เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ค่ะ อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะคุณพนิชายินดีค่ะก็ จริงๆสำหรับเรื่องนี้นะคะเรา เรียกว่าเป็นการ call out นะคะเป็นการ call out แล้วกันอย่างอาจารย์มาจัดรายการร่วมกันนะคะกับคุณพนิชากับคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะก็เป็นการ call out ให้กับสถานการณ์เรื่องของ blue carbon แล้วแต่จะเรียกชื่อนะ blue carbon carbon footprint ทางทะเลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะจริงๆเนี่ยหลักใหญ่ใจความนะคะมันก็คือ ส่งเสริมให้อย่างที่คุณพนิชาได้กล่าวไปนะคะส่งเสริมให้ เรื่องของสิ่งแวดล้อมทางทะเลนะความสมดุลนะคะแล้วก็
ค่ะ
ระบบนิเวศทางทะเลเนี่ยนะคะเพราะว่า3คำนี้มันเข้าไปอยู่ในทุกๆกิจกรรม
อืม
ทางทะเลในทะเลใต้ของเราอยู่แล้วนะคะคือเป็นการเน้นย้ำให้มันเกิดประสิทธิผลมากขึ้นมากกว่านะคะแล้วเราอย่าลืมว่าจริงๆหน้าที่ในการลดนะคะในการควบคุมนะคะ ไม่ว่าจะตั้งแต่คาร์บอนเครดิตที่มีผลมาจาก น้ำมันการออกเดินเรือไปนะคะขยะในทะเลนะคะ การลงไปไออย่างสมัยก่อนช่วงที่ผ่านมาอาจารย์เคยมาเล่าในรายการเรื่องเกี่ยวกับพวกครีมกันแดดใช่ไหมกฎหมายกับครีมกันแดดในอุทยานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะพวกนี้
ใช่ค่ะ
มันล้วนแล้วแต่ นะคะ ส่งผลนะคะกับเรื่องของความยั่งยืนนะคะในการใช้ประโยชน์เนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่า
อืม
exploitation ก็คือการใช้ประโยชน์แสวงหาผลประโยชน์จากพื้นที่ทางทะเลนะคะเอาเป็นว่าเราไม่ต้องทำให้มันเป็นสถานการณ์ที่ serious ขนาดนั้นแต่ขอฝากไว้ให้อยู่ในใจของทุกคนแล้วก็อย่าคิดว่าเป็นการโยนภาระหน้าที่ให้กับคนที่มีหน้าที่ในการมาสอดส่องว่ากิจกรรมทางทะเลทั้ง6เนี่ยเป็นไปด้วย การจำกัดคาร์บอนเครดิตที่ดีหรือเปล่าอาจารย์มองว่าอยากให้มันอยู่ในใจของทุกคนนะไปเที่ยวทะเลไม่ทิ้งขยะไม่สร้างปริมาณขยะเพิ่มนะคะไม่ทิ้งเศษอาหารหรือผู้ประกอบการช่วยกันดูเรือหน่อยว่าทิ้งสมอลงไปในแนวปะการังไหมนะคะหรือว่าใช้ครีมกันแดดกันยังไงนะคะหรือว่า
ค่ะ อืม
เดินเรือน้ำมันหรือเครื่องยนต์ที่ใช้นะมีเอฟเฟกต์ต่อพื้นผิวน้ำต่อ ระบบนิเวศด้านล่างนะคะมากน้อยแค่ไหนโรงแรม ริมชายฝั่งนะพวกเขาเรียกอะไรคะรีสอร์ทริมหาดรีสอร์ทบนเกาะนะคะมี ศักยภาพในการช่วยทำให้มันเป็น eco friendly ยังไงบ้างนะคะเพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่อยากโยนภาระให้ หน่วยงานท้องถิ่นนะคะกรมอุทยานทหารเรือหรือพวกควบคุมกฎหมายเนี่ยในการต้องมานั่งสอดส่องเราอยากให้มันไม่มีเลยจะดีกว่าไม่ให้เขาต้องมานั่งสอดส่องนะคะให้มันไม่มีเลยแล้วมันก็อยู่ในกรอบของกฎหมายไปแบบนั้นน่ะค่อยๆลดทีละนิดทีละนิดอย่างที่ย้ำอีกสักรอบหนึ่งขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนก็คือเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
ควบคุมอาหารเพื่อการลดน้ำหนักมันไม่มีใครผอมได้ภายใน3วันนะคะเช่นเดียวกันกับเรื่องคาร์บอนเครดิตหรือการดูแลระบบนิเวศทางทะเลให้มันยั่งยืนมันก็จะไม่ได้เกิดขึ้นภายใน3สัปดาห์นะคะมันต้อง3ปี30ปีนะ300ปีอนาคตข้างหน้าเพราะว่าอย่างขนาดญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกเนี้ยเขาจะวาง
อา อืม
plan ไปเลยเป็นตั้งแต่ปี 2020 2030 2050 ว่าคาร์บอนเครดิตนะคะแล้วก็การผลิตคาร์บอนออกมาของโรงแรมท่าเรือประมงอาหารทะเลพวกนี้ต้องเหลือเท่าไหร่ นะคะภาวะเรือนกระจกความเสี่ยงของภาวะเรือนกระจกต้องลดลงไปเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ฝากไว้ว่ามันต้องร่วมมือร่วมใจเนาะพูดเหมือนสมัยเด็กเหมือนเป็นเวลาไปค่ายลูกเสือเนี่ยคือมันต้องร่วมมือร่วมใจกันนิดนึงนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่ช่วยให้การขับเคลื่อนทางกฎหมายแทบจะง่ายมากๆเลยถ้าเกิดเราสามารถทำได้เอาเริ่มต้นจากทะเลใต้ของเราก่อนยังไม่ต้องไปพูดถึงป่าเขาลำเนาภายในภาคอื่นๆนะคะก็ฝากคุณผู้ฟังเอาไว้ด้วยในส่วนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างที่อาจารย์ณชาพูดมาคือเราเนี่ยไม่ได้มีการผลักภาระเนี่ยไปให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะแต่ว่าให้เป็นการร่วมมือกันในทุกภาคส่วนเลยจะดีกว่านะคะถึงแม้เราจะไปในฐานะของผู้ท่องเที่ยวเนี่ยก็ให้มีความร่วมมือกันสักนิดหนึ่งในการที่จะเรียกได้ว่าเป็นการ ระวังนะคะว่าเราจะใช้อะไรทำกิจกรรมอะไรเนี่ยมันจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะทางทะเลหรือในภูมิภาคอื่นๆด้วยว่าทุกอย่างในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันด้วยนะคะเราจะได้อยู่กับธรรมชาติไปนานๆก็ต่างคนต่างพึ่งพากันนะคะวันนี้ค่ะเรื่องของกฎหมายกับการลดคาร์บอนเครดิตทางทะเลนะคะหวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยค่ะต้องขอบพระคุณวิทยากรที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะดร.ณัชชาสุขาวัฒนกุลอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณพนิชาและคุณผู้ฟังเป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และสำหรับตอนนี้หมดเวลาของรู้กฎหมายง่ายนิดเดียวแล้วค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการได้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ 11 น.จนถึง 11:30 น.สำหรับตอนนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ